เจ็บจนชินละวินน้ำความหักละมีแต่คนหักหักทิมไอคือเก่าเลิกเกิดบ่ดีชีวิตมีแต่เศร้าพอกันดูแม่เจ้าบอกอกหักนี่นา เวลาลวงลาลวงช่วงเป็นเมาขึ้นไหมสาวได้กะอยากต้อยดอกหอยผู้ใครสมใจเจ้าก็เมินฉันหนีมาไอ้ดีเกินไปเป็นเงื่อนไขที่อายอยากเป็นจะลงไปสิ่งหลายเป็นควายเมื่อสาวสาวสวยสวยตัวกันทักขนาดไปบ่ทันโดนคืนมาบ่เบิดมาต้องรองต้องเรียนถึงบ่มีใบประกาศดอกเตอร์อกหักขาดไปคงอีกบ่โดน พวกหลายคนละจบการศึกษามีภรรยาเป็นตัวเป็นตนแต่คนของอายคงสิอีกโดนจบหลักสูตรนี้บ่มีภัยสนรับดูแลจนความหักใหม่สิมา ศึกษาไว้ ศึกษาไว้พร้อมแก้ไขยังให้มาอย่ารักษาบ่ได้โรคหัวใจถึงจริงมินอิมซิมคือจะหอยคุยกันอันตรายเพิ่นว่าถ้าอกหักมานี่อ้าวผู้ที่มีประสบการณ์ผ่านงานมาหลายผู้เชี่ยวชาญคืออายไปที่ตัว มาเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
ติดมาแล้วติดมาแล้ว
ขอบคุณครับ ลำลำรวยๆเด้อ เฮ้ยเฮ้ยอ้าว
เอาหมุนหมุนหมุน หมุนอาทิตย์
ผู้พวกหลายคนละจบการศึกษามีภรรยาเป็นตัวเป็นตนแต่คนของอายคงสิอีกโดนจบหลักสูตรนี้บ่มีไผสนรับดูแลจนความหักใหม่สิมา ศึกษาไว้ ศึกษาไว้พร้อมแก้ไขยับให้มาอย่ารักษาบ่ได้โลกหัวใจเดือดกิน มินอิ่มสิบคือจะหน่อยคุยกันอันตรายเพิ่นมาถ้าอกหักมาดี ผู้ที่มีประสบการณ์ผ่านงานมาหลายผู้เชี่ยวชาญคืออายไปที่ตัว มาเด้อ
พี่น้องไอ้กล่าวมาไทยประจำทางทำไทยมณีพร้อมด้วยพ่อรถศิสมุทร การปฏิบัติที่บางนาเพื่อสิผ้าข่าวไปถึงไปหอดบอดบอลปลอดภัยวนาคือเกาะแก้วพิสดาร
ขอยกย่องเธอผู้หญิงสาวเป็นทั้งหมอทั้งเมียและแม่ ชีวิตฉันคงดีแน่ๆได้ร่วมแดนมาเป็นฝันชีวา คนเวลางามสมภาพบ่ไก่เจ้าอันนี้กุลสตรีแต่กับพี่เจ้าเจเด่นบ่ว่าเล่นพี่สิแต่งขันทองก็พี่พ่อจึงหักกับเป็นเอาซ้ำเก่าสีใสทองยามก็มองโซฟาสมธรรมาเป็นผู้หญิงสามหมอคงเป็นหมอเมื่อยามป่วยไข้ เจ็บปวดนอขออยู่ใกล้ๆคอยทำไทยผ่อนน้ำอ่อนยา จงเป็นแม่ตอนที่ผัวผิดบัง ขาดทุนบางเสียใจในมา เสียช่างมันเสียไปดังมาเช็ดน้ำตาให้ผัวจน มา เศร้าสนาหนึ่งสองต้องตรงสมเลิศเป็นแต่เป็นพี่แต่บ่มีเดียวรู้ใจนั่งไก่ๆก็คือแบงกับเลยจนขายยาสุดสกอบใจของเจ้ายามหายเศร้าก็เป็นผัวเมียกันของรักมันคอยถนอมน้ำใจเป็นทั้งหมอ ทั้งเมียก็ได้อีกตั้งใจของคือแม่สี แม่ใจรักมันจึงได้เชื่อสายตาเป็นพังมาเธอก็คงคอยเตือนฉันเต็มใจถ้าได้เธอเป็นเพื่อนต้องทุนเรือนได้เธอเป็นหญิงสาวหมอ
พระอภัยมณีเดินทางตามลงทะเลสามวันพ้นผ่าน ยังมาถึงเกาะแก้วพิสดารพระอภัยมณีกระลูกน้อยก็อิดลาอ่อนแห้งสินสมุทรลูก เดินทางมาไกลพอสมควร เบิ่งแล้วเกาะแก้วพิสดารก็คงจะต้องใส่เวลาอีก สินสมุทร ไหวบ่ลูก
หม่อมฉันจะหมดแรงแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
นางเงือก
อดทนอีกจักคราวนะพี่อภัย
พอเงือก
ท่านอภัย ท่านกับลูกสิได้ตื่นประเดี๋ยวก็ตามสั่งท่านกับลูกต้องอดทนเพื่อไปที่เกาะแก้วพิสดารเพื่อกลับบ้านเมืองของท่าน
อีกโดนไปไหนจึงสิถึงเกาะแก้วพิสดาร
อดทนสักนิดหนึ่งเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ตอนนี้ เรากับลูกใกล้จะหมดแรงแล้ว
อดทนเอาท่าน
สินสมุทร
พี่น้องเอ๋ยในขณะนั้น พวกผีน้ำลูกสมุนนางผีเสื้อสมุทรตามมาเจอพระให้มานี่
จัดการมาเลย พวกผีน้ำ พวกเจ้าถอยไป
เสด็จพ่อว่าอย่า
ถอย
เดี๋ยวหม่อมฉันจะเป็นคนจัดการเองพระเจ้าค่ะ
ไปเดี๋ยวนี้ ถอยไปจัดการเลย
ด้วยอิทธิฤทธิ์สอยสังวานของเสด็จแม่ผีเสื้อสมุทรจงกำจัดผีน้ำพวกนี้ได้เถิด โอ้ เพียง
สิสมุทร นี่พวกผีน้ำมันมา นี่ก็แสดงว่านางผีเสื้อสมุทรแม่ของเจ้าก็คงจะรู้เรื่องแล้ว พวกเรารีบเดินทางต่อไปลูก
ไปทางอภัย
หยุดก่อน หยุดก่อน
ท่านอภัย
เที่ยวไปมันนี่ สินสมุทรลูกแม่ เจ้าสิมาพ่อของเจ้าจากแม่ไปใส่ลูก สินสมุทร แม่มาหลับเจ้ากลับทำของเราแล้ว กลับทำกับแม่ตะลูก
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ผู้หญิงคนนี้คือแม่ของศรีสมุทรที่พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
สินสมุทร ดังที่ลูกเคยดังที่พ่อเคยได้บอกลูกว่า นางผีเสื้อสมุทรแม่ของลูกเป็นยักษ์ นี่ก็ลูกก็คงจะได้เห็นแล้วว่า ผู้หญิงคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าลูกอยู่ในขณะนี้ คือร่างที่แท้จริงของนางผีเสื้อสมุทร ซึ่งเป็นแม่ของเจ้าจะไหนล่ะลูก
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ผมฉันคงสิกลับกับเสด็จแม่พระใดดอกพระเจ้าค่ะ สินสมุทรอยากขึ้นไปถึงเมืองมนุษย์กับเสด็จพ่อ อยากไปหาเสด็จปู่กับเสด็จย่า ปล่อยมองฉันกับเสด็จพ่อเถอะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่ ปล่อยสินสมุทรกับเสด็จพ่อเถอะพระเจ้าค่ะ
สินสมุทร เจ้ารังเกียจแม่ ที่แม่เป็นอย่างเป็นบ่ลูก
มันเป็นแบบนั้นพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปวันนี้ กลับทำแล้วน้องเดี๋ยวนี้มา เดี๋ยวไปวันนี้
นางผีเสื้อสมุทร ตอนนี้พี่ก็หวังว่าเจ้า จะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ เราเองที่เป็นคนอ่อนวอน ให้สินสมุทรได้เปิดปากธรรม เพื่อจะหนีออกจากเมืองยักษ์ นางผีเสื้อ ต่างคนต่างอยู่ พี่ขอกลับขึ้นไปใส่ชีวิตบนเมืองมนุษย์